หมายตกปลาช่อนข้างโรงพักผมครับท่านผู้ชมดูครับ โอ้น่าตกมากเลยเสียดายผมตีเบ็ดเหยื่อปลอมไม่ค่อยเป็น เล่นเหยื่อปลอมไม่ค่อยเป็นเล่นแต่หน้าดินดูมีฝูงลูกคอกด้วยครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดู มีหลายคอกเลย น่าจะ ฝึกตีเหยื่อปลอมไปครับ ข้างโรงพักเลยครับติดโรงพักผมเลย นี่ครับฝูงลูกคอก ครับไม่รู้แม่มันอยู่ตรงไหน หลบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ โน่นโน่นไปนู่นแล้วแม่มันไปนู่นแล้วครับ ท่านใดมีฝีมือเรื่องการตีเหยื่อปลอมนะครับ มาลองได้เลยครับ ติดโรงพักผมเลยครับโรงพักหนองแคสระบุรี ผมได้แต่มองดูครับตีไม่เป็นกับเขา นู่นยาวไปถึงนู่นเลยครับนู่นครับ นู่นนู่น ที่โรงพักครับ ยังไม่ได้ถมครับเป็นร่องน้ำเก่า เตรียมจะถมที่แล้วแหละ ปลาช่อนเยอะครับ ชะโดก็มี เห็นน้าเข้ามาตีหลายคนแล้ว ตีเหยื่อปลอมแล้วได้ไปหลายตัวแล้ว ได้แต่มองเขา ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับท่านใดอยากลองมาเลยครับ เซียนตีเหยื่อปลอม ปลาดุกก็เยอะนะผมก็เห็นเขามาปักเบ็ด ได้หลายตัวอยู่ปลาดุกตัวใหญ่นั้นเลย ชะโดก็มีครับ ชะโดช่อนปลาดุกปลาไหลปลาไหลก็เยอะ เพราะนี้มันเป็นเหมือนคลองเก่าแล้วครับ ลำรางน้ำทางน้ำตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาแล้วแล้วน้ำขังตลอดปีตลอดชาติ ไม่มีแห้งครับ ปลาเยอะ อยากให้ท่านที่เป็นเซียนตีเหยื่อปลอม เซียนชะโดเซียนปลาช่อนมาลองดูกัน ท่านผู้กำกับไม่หวงครับมาตีได้เลย ยกเว้นอย่างเดียวอย่าเอาไฟมาช็อตมาแล้วกันถ้าช็อตจะผิดกฎหมายนะ โดนจับแน่นอน มาลองกันครับพิกัด โรงพักหนองแคสระบุรีครับ